เราคิดว่านะครับถ้าเกิด ใครจะซื้อถือข้ามไปอย่างเงี้ยนะครับเราคิดว่าเล่นจากโซนต่ำกว่าก็น่าจะได้เปรียบSAWADมาที่ที่จุดแถวตรงนี้นะครับราคาก็ยังดูทำ lower low อยู่เลยนะครับแต่เรามองว่าการทำ lower low ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมีความน่าสนใจนะครับ เวลาราคาเพิ่งหลุดทำ new low มาใหม่ๆเนี่ยเราคือเราต้องรอนะครับเราก็ต้องรอจนกว่าเราจะเริ่มเห็น bullish divergence นะครับซึ่ง เราก็จะเริ่มเห็นละว่า บี ซี เนี่ยเริ่มเป็น bullish divergence ละ
พอจะมีหุ้นเด่นเล่นสั้นสำหรับคนรับความเสี่ยงได้สูงมาฝากเราเหมือนเคยในวันนี้ไหมครับอาจารย์แชมป์ครับ
อ่ะครับเราก็มีมาเหมือนเคยแหละนะครับคือตลาดเนี่ยมันถึงจะแบบอ่า sideway down ลงมาแต่มันก็มีหุ้นที่แบบ อ่าค่อยๆทยอยแบบ rebound ขึ้นไปได้นะครับเราคิดว่านะครับถ้าเกิดอ่าใครจะซื้อถือข้ามไปอย่างเงี้ยนะครับเราคิดว่าเล่นจากโซนต่ำกว่าก็น่าจะได้เปรียบ อ่าลองนึกภาพสมมุติเราผ่านช่วงระหว่างสัปดาห์นะครับ แล้วตลาดสมมติตลาดมันมันมันเป็นทางลงนะครับสมมติมันลงไอ้หุ้นที่มันลงนำไปแล้วเนี่ยเราคิดว่าเวลาลงเนี่ยก็น่าจะจะเริ่มมีdownside จำกัดมากขึ้นแต่ถ้าเกิด เกิดกรณีที่ดีนะครับแล้วตลาดมันกลับฟื้นตัวนะครับ หุ้นที่ลงไปลึกนะครับมันก็น่าจะ rebound ได้แรงกว่านะครับวันนี้เราก็เลยเลือกหุ้นที่ อยู่ในโซนล่างมาให้ทั้งสองตัวเลยนะครับจากเหตุผลข้างต้นคือว่าคิดว่า downside มันจะจำกัดมากกว่าแต่ถ้าเกิดมัน rebound เนี่ยก็อาจจะ rebound ได้ไกลกว่านะครับ
ครับไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับท่านอาจารย์แชมป์ครับ
สำหรับตัวแรกนะครับผมขอเริ่มที่ตัวของSAWADนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงเลือกSAWADมาที่ที่จุดแถวตรงนี้นะครับราคาก็ยังดูทำ lower low อยู่เลยนะครับแต่เรามองว่าการทำ lower low ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมีความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูตั้งแต่พัฒนาการที่มันเกิดขึ้นนะครับ จุดสำคัญเนี่ยหลุด สี่สิบหก บาทนะครับอันนี้คือหลุดแล้วก็ซึมลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนที่ซึมลงมารอบแรกเนี่ยไม่ค่อยดีมากเพราะว่าราคาลง indicator ลงนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับการลงมาในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเริ่มมองว่ามันมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับว่าตัว indicator เนี่ยมันก็เริ่มมีลักษณะของ bullish divergence บ้างแล้วนะครับเราจะเน้นว่าหุ้นที่ทำ new low มาเนี่ยถ้ายังไม่มี divergence เนี่ยโอเคเราต้องรอไปก่อนแต่ถ้าเกิดมี divergence แล้วเนี่ยมันก็เริ่มน่าเสี่ยงละนะครับSAWADเราก็เริ่มเห็น divergence ละเราก็เลยแนะนำว่าประมาณสัก สี่สิบจุดห้า เนี่ยนะครับน่าจะเป็นโซนแนวรับแล้วนะครับสำหรับแนวต้านเนี่ยเราก็มองไปแถวประมาณ สี่สิบสาม นะครับแล้วก็ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ครับ
ครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น แนวรับ สี่สิบจุดห้า ลุ้นต้านต่อไป สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่จุดห้า แต่ถ้ารับศรีสวัสดิ์ที่แถวแถว สี่สิบจุดห้า แล้วผิดทาง กับลงล่าง ศรีสวัสดิ์หลุด สามสิบเก้าจุดห้า ลงมาเมื่อไหร่ คัดนะครับ คัดนะครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกครับ อาจารย์แชมป์ครับ
ครับตัวแรกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันต่อเลยนะครับ ยังเป็นหุ้นโซนต่ำเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับสังเกตว่า เวลาราคาเพิ่งหลุดทำ new low มาใหม่ๆเนี่ยเราคือเราต้องรอนะครับเราก็ต้องรอจนกว่าเราจะเริ่มเห็น bullish divergence นะครับซึ่ง เราก็จะเริ่มเห็นละว่า บี ซี เนี่ยเริ่มเป็น bullish divergence ละ candlestick วันนี้เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ candlestick เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวละนะครับลงมาด้านล่างเราเริ่มมีการทิ้งห่างไว้ด้านล่างแล้วสังเกตก่อนหน้านี้ตอนลงเนี่ย ปิดแบบแท่งแดงนะครับโลแบบติดติด ติดใกล้ๆโลของวันหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้สัญญาณการกลับตัวเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มชัดเจนแล้วสำหรับ บี ซี นะครับเราเลยคิดว่าน่าจะเป็นจุดในการเล่น Technical Rebound ได้แล้วนะครับแนวรับอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า นะครับ Stop Loss อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งห้า นะครับเป้าหมายคือช่วง สิบจุดสอง นะครับถึงประมาณช่วงโซน สิบจุดหก โซนนี้ครับ
ครับ ตัวที่สอง บี อี ซี World หรือว่าหุ้นของช่องสามนะครับ ราคาในกระดานตอนนี้ เก้าบาทห้าสิบห้า สตางค์บวก ยี่สิบ สตางค์นะครับ แนวรับอาจารย์แชมป์ให้ บี อี ซี ไว้แนวรับ เก้าจุดห้า แนวคัดถ้าผิดทางคือ เก้าจุดหนึ่งห้า ถ้าไม่ลงก็ลุ้นต้านข้างบนต้านแรก สิบจุดสองศูนย์ และต้านต่อๆไป สิบจุดหกศูนย์ นะครับ สำหรับ บี อี ซี World หรือว่าหุ้นของช่องสามนะครับ ท่านที่ประสงค์จะชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ตั้งแต่หลักสูตรที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ย ตั้งแต่สองหลักสูตรขึ้นไป นอกจากยังจะได้ราคาพิเศษในช่วงของวันหยุด สี่ วันนี้แล้ว เฉพาะ สี่ วันนี้นะ จะได้รับโปรสามครับ จำได้ไหมครับ ผมบอก โอ้โห โปรสามเนี่ย ใครซื้อเนี่ย คุ้มสุด แต่เนี่ย ช่วง สี่ วันเนี่ย ไม่ต้องซื้อครับ มอบให้เลย สำหรับท่านที่สนใจลงทะเบียนชม Money Plus ออนไลน์ของเราย้อนหลังตั้งแต่สองหลักสูตร ตั้งแต่สองหลักสูตรเนี่ย รับไปเลยโปรสามให้ไปเลยครับ แถมให้ไปเลย มอบให้ไปเลย สามเล่มนี้ครับ Elliott Wave Chart Pattern และ Technical Analysis มอบให้เลยครับ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนชม Money Plus ออนไลน์ของเราตั้งแต่สองหลักสูตรขึ้นไป โปรสามให้ไปเลย เฉพาะ สี่ วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้เท่านั้นหรือจนกว่าของจะหมด แล้วสำหรับ ท่านที่บอกว่า นะถ้าอยากจะลงหนึ่งหลักสูตรในช่วงนี้ มีพิเศษไหมนะครับ ให้สี่วันเช่นเดียวกัน ถ้าลงทะเบียนนะเรียนใน Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งของเรา หนึ่งถึงสิบเอ็ด เนี่ย รับไปเลยโปรที่หกนะครับมอบให้ฟรีด้วยมอบให้ฟรีด้วยสนใจเชิญนะครับ ส่วน เอ็ม พี Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ Money Plus ออนไลน์ศูนย์ศูนย์เก้าเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะไร้ใจนี่มันต้องไร้ใจแบบไหนครับอาจารย์ป๊อปครับ
คำว่าไร้ใจของผมเนี่ยนะครับจริงๆผมผมมองในในในมุมก็คือนะครับถ้าเราเราคิดว่าเราวางแผนมาดีเราหาหุ้นตัวนี้มาดีแล้วเนี่ยนะครับไอ้วางแผนถ้าเราวางมาดีปุ๊บเนี่ยนะครับตรงตรงระหว่างไอ้ตรงที่เราวางแผนตรงเนี้ยมันอาจจะอ่ามีเรื่องจิตใจชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมีได้นะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันหรอก นะครับแล้วก็มันมันต้องมีไบแอดอยู่แล้วนะครับแต่พอมันมาอีก stage นึงนะครับคือเราวางแผนแล้วเนี่ยพอไอ้จังหวะทำเนี่ยแหละนะเป็นจังหวะที่ผมพยายามโฟกัสว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไร้ใจผมพยายามจะโฟกัสในแง่ของตอนที่ที่เรา action เราซื้อขายไปแล้วนะครับตรงนั้นน่ะเราต้องไร้ใจเลย นะครับแต่ว่าไอ้จังหวะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราเราใส่ใจนะเราต้องใส่ใจไม่ไร้ใจนะครับครับ
ครับ นี่คือเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก Money Plus ออนไลน์ศูนย์ศูนย์เก้านะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมช่องทางเดิมช่องทางเดียว ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ